สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการร้ายสาระนะครับ รายการร้ายสาระวันนี้นะฮะมาชมพระใหม่ๆนะฮะเป็นพระสมเด็จนะฮะรุ่นใหม่ๆนะฮะ สร้างราวปี25กว่าๆนี่แหละฮะ255 <laughs> ประมาณ จำปีไม่ได้นะฮะ ก็เป็นพระของวัดยายร่มนะฮะของหลวงพ่ออาคมนะฮะพระสมเด็จ หลวงพ่ออาคมวัดยายร่มนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะอย่างนี้ นะฮะแล้วก็จะเขียนวัดยายร่มไว้ด้านล่างนะครับ หลวงพ่ออาคมนะฮะหลวงพ่ออาคมท่านก็ เขาเรียกอะไรนะเป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งแห่งฝั่งธนนะครับกรุงเทพมหานคร นะครับท่านก็ บวชนะฮะบวชตั้งแต่อายุครบบวชท่านก็บวชไม่เคยสึกเลยนะฮะท่านก็ไม่เคยสึกเลยนะฮะ วัตถุมงคลของท่านนะก็ทำไว้อยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะฮะก็เป็นที่เขาเรียกนะ เป็นที่นิยมนะของคนในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่นำมาให้ชมนะครับ เขาเรียกว่าพระสมเด็จ เขียวเหนียวซับ <laughs> ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สมเด็จเขียวเหนียวซับนะฮะส่วนพุทธคุณนี่ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าจับพลังพระไม่เป็นนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบนะฮะพระใหม่ๆนะฮะพระใหม่ๆมีที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะ ออกแบบรูปงามได้สวยนะฮะมวลสารดีนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกเกจิหนึ่งนะฮะที่น่าเก็บมากๆนะฮะน่าเก็บสะสมมากๆนะฮะ ท่านมรณภาพหลวงพ่ออาคมมรณภาพไปราวๆปี 2558ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ราวๆปี 2558นะฮะก็ถือว่า เป็นพระใหม่นะเป็นพระใหม่นะครับพศใหม่ๆนี่แหละ นะเรียกได้ว่าท่านก็ บวชมานานนะฮะแล้วก็ไม่เคยสึกแล้วก็อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ ในศีลในจริยวัตรของพระสงฆ์ตลอดนะไม่เคยสึกเลยนะฮะ ก็เป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนในพื้นที่นะฮะ วัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมอยู่ หลากหลายรุ่นนะฮะ ก็มีประสบการณ์ ก็เรียกเป็นพระที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ นะครับ ท่านก็ได้ทำขึ้นนะอย่างอันนี้นะฮะน่าจะ พระสมเด็จนะฮะสมเด็จเขียวเหนียวซับนะก็จะออกไปทาง เหนียวซับก็ออกไปทางโภคทรัพย์นั่นแหละฮะตามชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะฮะสมเด็จเขียวเหนียวซับนะฮะก็ ออกไปตามชื่อนะฮะโภคทรัพย์นะฮะอำนวยโชคลาภอะไรประมาณนั้นนะครับ ตามที่ชื่อที่เขาเรียกกันเนาะ นะครับ ก็เป็นพระ ที่ น่าเก็บสะสมนะฮะเพราะว่าราคานี่ ก็ถือว่ายังไม่ได้แพงมากนะฮะยังไม่ได้แพงเลยนะฮะราคาหลักสิบหลักร้อยนะฮะถ้านอกพื้นที่นี่ได้แน่ๆหลักสิบนะฮะนอกพื้นที่นะ หลักสิบนะฮะเผลอๆให้กันฟรีนะครับแต่ในพื้นที่ ก็อาจจะพอมีราคาอยู่บ้างนะฮะ100-200ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ก็ สำหรับใครที่งบน้อยนะต้องการพระดีนะฮะพระดีพระที่ พระเครื่องที่ดีแล้วก็รู้จักที่ไปที่มาชัดเจนนะฮะพระสมเด็จนะฮะอยากได้สวยอันนี้ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่นำมา เล่าสู่กันฟังนะครับก็ถือว่า เอามาให้ชมนะเพื่อเป็นแนวทางในการ เก็บสะสมนะฮะเก็บสะสมของแต่ละท่านนะฮะว่าจะไปเก็บ ราคาพระปีลึกๆนะงบเราก็ไม่ถึงนะฮะ <laughs> การเก็บแบบ งบน้อยนะก็ต้องเก็บพระแท้ไว้ก่อน อย่างน้อยๆนี่ใหม่ก็ช่างแต่ขอแท้ไว้ก่อน <laughs> นะฮะ ขอแท้ไว้ก่อนนะพระแท้ยังไงก็เป็นพระแท้อยู่วันยังค่ำนะฮะ เราก็ เอาไว้แบบ ให้เป็นของขวัญกำนันเพื่อนๆให้เป็นของขวัญเพื่อนให้คนรู้จักในวาระโอกาสสำคัญสำคัญอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ มอบ ให้นะฮะพระแท้นะฮะมีคุณค่าทางจิตใจนะฮะให้เงินไปก็ไปใช้กินหมดเหมือนเดิมแต่อันนี้เป็นคุณค่าทางจิตใจเหมาะที่จะ มอบ เป็นของขวัญในวาระต่างๆแก่ คนรู้จักทั่วไปนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับหรือจะเก็บไว้ เก็งราคาในอนาคตก็ไม่แน่นะ <laughs> ในอนาคตนะฮะเผื่อมีประสบการณ์ขึ้นมาปึ้งปังขึ้นมานี่โอ้โหนะฮะ ราคาไหลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ สวยดีนะครับสวยดีมวลสารดูแน่นๆดีเนาะ นะครับ นี่แหละครับ ก็ อย่างว่าแหละครับ ก็ตามนั้น
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
ส่วน ใครนะที่มองหาพระสมเด็จสวยๆอยู่นะฮะ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะในการ เสาะหานะของดีราคาย่อมเยามาแขวนพึ่งพุทธคุณกันนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ทำคลิปสั้นๆนะฮะเพียง เท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ